สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grand นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น Open World Style GTA นั่นเองเนาะตัว map ก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยที่สำคัญคือเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งออฟไลน์นะครับที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้จะเป็นโหมดออฟไลน์เนาะแล้วก็มีโหมดออนไลน์ด้วยนั่นเองที่สามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นได้หรือเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แต่ทีนี้ลองมาเล่นกันดีกว่านะมันจะมีตัวภารกิจอยู่ตรงนี้นี่ครับภารกิจก็อยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ตัวเกมพัฒนาเป็นเวอร์ชัน 2022 นะครับทำให้ตัวเกมนี้น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับมีภารกิจแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว mission ตัวนี้เขาจะให้เราทำอะไรเนาะแข่งรถใช่ไหม เป็นภารกิจแข่งรถท่านผู้ชม เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย โตมาถึงก็แข่งรถเลยเหรอภารกิจแบบง่ายๆ easy easy ใช่ไหม ยังไม่ได้เร่งเลยลูกพี่ใจเย็นๆ ไปกันท่านผู้ชมครับ โอ้โหมาถึงก็ได้เล่นแข่งรถกันเลยเว้ย ชนยับยับไปเลยนะผู้ชม <laughs> เฮ้ย โหเลี้ยวยากเลี้ยวเย็นเนาะ รถแรงครับ แล้วไม่มีในตัดด้วยเหรอ จริงๆมีเข้าเกียร์ดิฟด้วยนะ โอ้โหหลุดหลุดหลุดมันไม่ใช่หลุดแต่เราคนเดียวนะ AI มันก็หลุดนะ หรือว่าให้บี้รถกันวะ ชนะแล้วนะครับหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับตัวภารกิจแบบนี้เนาะคือมันเป็นภารกิจเหมือนเป็น mission เล็กๆให้เราได้แบบลองเล่นกันนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่มีเนื้อเรื่องแบบนี้ด้วยนะเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะครับพัฒนาตั้งแต่ปี 2020 นะครับแล้วตอนนี้ปี 2022 นะครับตัวเกมทำการอัปเดตหลายๆอย่างใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟิกภารกิจต่างๆนะครับมาต่อในส่วนของตัว mission กันเลยท่านผู้ชมครับ เหมือนเราหรือเปล่าวะที่จะโดนไล่อยู่นี่ เราไปปล้นเข้ามาเหรอ <laughs> มันกดข้ามเนื้อเรื่องตรงนี้ไม่ได้ด้วยท่านผู้ชมครับเราจะได้เล่นเนื้อเรื่องต่อเนื่องเลยใช่ไหมจากการขับรถแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ นี่แน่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 เนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> easy แล้วก็หนีขึ้นรถไปท่านผู้ชมมีรถรอเราอยู่ตรงนู้น นะเวลาที่เล่นเป็นตัวภารกิจแบบนี้รู้สึกตัวละครมันบังคับยากยังไงก็ไม่รู้เนาะ วิ่งจำอ้าวเลยนะครับ จำอ้าวเลยจำเลยจำเลย อันนี้เราเข้ารับตัว mission ตัวภารกิจนะครับเพื่อจะเอาของรางวัลต่างๆเนาะจริงๆก็สามารถเล่นอิสระได้นะครับไปขโมยรถนู่นนี่นั่นก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโหมดออฟไลน์เกมนี้มันโคตรดีเลยก็คือเล่นได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับออฟไลน์ก็คือปิดอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะบางเกมต้อง login ด้วยอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับถึงสามารถเล่นได้ เลือกรถเลยเราจะรถคันไหนนะเอาคันกลางนี่แหละผมว่า work สุดละในความคิดนะ เข้าสิ นี่ครับตอนนี้เราติดดาวแล้วด้วยผู้ชมครับ ตำรวจมาตำรวจมาสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยเนาะ รถคันนี้ขับดูดีกว่าไอ้คันก่อนหน้านี้ที่เราขับอีกท่านผู้ชมครับ หนีตำรวจออกจากวงครับ นี่ หนีอย่างเดียวเลยยับยับเลยท่านผู้ชม ไปขวาเฮ้ยทางตัน ถอยกันถอยกันถอยกัน ตำรวจมันดักหน้าว่ะ หลุดแล้วหลุดแล้วรอดแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะจบตัว mission แล้วหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เราจะออกจากตัวภารกิจได้ไหมเนี่ย ถ้าเราอยากจะออกอะไรแบบนี้นะ อ๋อ ยังอีกภารกิจหนึ่งนะครับ มาถึงจุด สิ้นสุดภารกิจแล้วมั้งครับ อันนี้จะเป็น safe house ของเราแล้วเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการปรับแต่งรถนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะปรับแต่งรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวอู่รถแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ที่เราสามารถมา custom รถของเราได้เนาะ ถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีโชว์รูมรถด้วยนะครับ ขายในส่วนของรถต่างๆท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตำรวจ รถทหารนู่นนี่นั่นนะครับ ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาเงินมาเยอะๆนะครับ มี gun store ด้วยนะครับ นี่ร้านขายอาวุธ เด็กก็มีปืนค่อนข้างหลากหลายเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่น Open World แบบ GTA นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ สามารถมาแต่งตัวตรงนี้ได้นะครับ มี Barber Salon ก็มีเนาะเกี่ยวกับการทำผมนะครับ เขาก็พยายามแนะนำตัวร้านที่มีในเกมนะผู้ชมครับ เล่นภารกิจแล้วก็หลังจากจบภารกิจก็จะมีการแนะนำพวกร้านต่างๆเนาะนี่ครับ mission complete แล้วนะครับ เราก็จะได้เงินประมาณนี้เนาะ ถือว่าโอเคเนาะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูการเล่นกับเพื่อนกันบ้างเนาะการเล่นกับเพื่อนต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีตัวโหมด multiplayer อยู่ ตรงนี้ท่านผู้ชมครับโหมด multiplayer ตรงนี้เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะใส่ชื่อลงไปเลยนะเช่นผมใส่ไป GGG GTG นะครับ แล้วก็ จำนวนคนใช่ไหมตรงนี้เราใส่ไปมันรองรับสูงสุดก็คือ 10 คนนะครับ แล้วก็เป็น private server private room อ่ะแล้วก็ใส่ตัว PIN นะครับอย่างเช่น 1 2 3 4 อันเนี้ยมีคนเข้าได้นะ <laughs> ถ้าใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเมืองนะ มีอยู่ 2 เมืองนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ทำการ สร้างห้องให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวลองตั้งชื่อ อีกได้ไหมโอเคนี่ครับให้มันขึ้นปุ่มสร้างแบบนี้นะครับ เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกนะว่าเราจะเอารถคันไหน แล้วก็ให้เพื่อนหาห้องเราอะครับ แล้วก็ใส่รหัสตอนที่เราตั้งนะ ถ้าจะเล่นกับเพื่อนอะไรทำนองนี้ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าข้อเสียของการเล่นออนไลน์นะครับ เห็นกลางจอไหมครับ มันจะมีในส่วนของตัวโฆษณาขึ้นมาเนาะ อันนี้บังคับเปิดตัวไมโครโฟนนะ ผมไม่เปิดแล้วกันเนาะ เปิดฟังก์ชันโหมดเกมก่อนเพื่อที่การแจ้งเตือนต่างๆ จะได้ไม่ขึ้นมาหาเรา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเนาะ ก็อย่างที่บอกไปมีร้านตัดผม มีในส่วนของตัวร้านขายรถนู่นนี่นั่นนะครับ มีโรงพยาบาล มีสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นทะเลทราย บริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ลองดูกันได้เนาะ แล้วก็จะมีพวก รถวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะครับ แต่ณตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนไม่รู้ว่าจะมีรถวิ่งหรือเปล่านะสำหรับเมืองที่ผมอยู่นะตอนนี้ท่านผู้ชมครับ และเวลาที่เราเล่นกับเพื่อนนะครับ มันจะมีบอกเลยนะว่ามีรถวิ่งอยู่ตรงไหน มีผู้เล่นอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเข้าตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นอื่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะสังเกตเห็นนะครับ เวลาที่เราเปิดตัว map ขึ้นมานะครับ มันจะมีรถที่แบบเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาก็จะเป็นรถผู้เล่นอื่นนะครับที่วิ่งอยู่ใน map ตรงนี้นะ ถ้าเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ จะมีคนขับรถอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับที่เป็นในส่วนของตัว HP ของผู้เล่นอื่นเนาะ สามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ มาพร้อมในส่วนของรถที่เราสามารถขับได้นะครับ ตอนแรกมันจะมีให้เลือกเนาะ เฮ้ยกระบะซิ่งว่ะ กระบะซิ่งกระบะซิ่ง ซิ่งไปชนเลยดีกว่า ซิ่งไปชนเลยดีกว่า อันนี้บ้านเขาหรือไง มันสามารถสู้กันได้ท่านผู้ชมครับ รถตำรวจหรือรถอะไรวะ เดี๋ยว มีผู้เล่นมาเกิดบริเวณตรงนี้เต็มเลย แล้วมันค่อนข้างเหล็กเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เราเข้าไปในบ้านได้ไหม เนี่ยเขาสามารถพูดคุยกับเราได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ จะเห็นในส่วนของตัวภาษาน่าจะเป็นพวกภาษาอาหรับนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับ ก็ยิกก็ยือนะครับ เนี่ย เขาเปิดไมค์คุยกันอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ เหมือนตัวเล่นออฟไลน์นะครับ ก็คือมีโชว์รูมรถนะครับ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ที่ตัดผมนะครับ สถานีตำรวจนะครับ โรงพยาบาลเนาะ แล้วก็สามารถเล่นในเกมนี้ได้ท่านผู้ชมครับ มีพยาบาลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราสามารถเติมลงเติมเลือดกันได้เนาะ มีจำนวนผู้เล่นนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับ เราจะปิดไมค์ใครก็ได้นะ ไม่อยากฟัง อะไรทำนองนี้นะครับ มีจำนวนคิว สามารถพิมพ์แชทหากันได้เนาะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัวเกม Open World ออนไลน์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนแบบนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีตัวโฆษณาขึ้นตรงกลางจอเนาะโหมดออนไลน์นะครับ ตัวออฟไลน์ไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ